ตอนที่ 54 เสียงร้องที่น่าสังเวชพลันดังกึกก้องออกไปทั่วทั้งพื้นที่แถบนี้ ก่อนที่มันจะเงียบสงบลงอย่างรวดเร็ว ชายวัยกลางคนทั้งสามที่เหลืออยู่ ได้แต่แสดงสีหน้าที่หวาดผวาออกมา ขณะมองไปยังร่างของชายชราที่ถูกวานรฉีกกระชากออกเป็นชิ้นๆจนเศษอวัยวะต่างๆ กระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่แห่งนี้ ดูเหมือนว่าโชคของเจ้าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่กัดเจ้าไม่กี่ที หลินเทียนได้พูดออกมาอย่างราบเรียบ เขาได้หันหน้ากลับมาด้วยสายตาที่เย็นชา ขณะที่มองไปยังชายวัยกลางคนสามคนที่เหลือรอด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสายตาเช่นนั้นแล้ว ก็ถึงกับทำให้ร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้านไป ท่านได้โปรดยกโทษให้กับพวกเราด้วยเถิด พวกเขาทั้งสามคนได้คุกเข่าลงด้วยร่างกายที่สั่นเทาไม่หยุดหย่อน ณ ตอนนี้ท่าทางของพวกเขากำลังหวาดผวาและเสียใจเป็นอย่างมาก ชายหนุ่มอายุ 16 ปี กับเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 7 แถมยังเป็นบรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่ 2 นี่มันพรสวรรค์ระดับสัตว์ประหลาดขนาดไหนกัน แล้วทำไมพวกเขาถึงได้ไปล่วงเกินคนแบบนี้กัน ยืนขึ้น หลินเทียนได้พูดออกมาอย่างราบเรียบ กระบี่คืนสู่หยวนของเขาได้สั่นไหวเล็กน้อย ก่อนที่จะส่งเสียงคำรามออกมา แล้วชี้ไปยังร่างของชายทั้งสามคน ได้โปรดยกโทษให้กับพวกเราด้วยเถิดท่าน ข้าและคนอื่นๆ มันหูหนวกตาบอดที่ไปล่วงเกินท่านก่อน ได้โปรดคิดเสียว่าพวกเราเป็นเพียงแค่ผายลม แล้วก็ปล่อยพวกเราไปเถิดนะ พวกเราไม่อยากตาย พวกเขาทั้งสามคนได้โห่ร้องออกมาด้วยความโกรธ หลินเทียนได้เดินเข้าไปใกล้พวกเขา พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า ไม่มีใครอยากตายหรอกนะ แต่พวกเจ้าต้องตาย พวกเขาทั้งสามคนได้แต่ผงะไป ก่อนที่จะแสดงสีหน้าที่หวาดกลัวออกมาท่านจะฆ่าพวกเราจริงๆงั้นหรือ ท่านไม่มีเมตตาต่อพวกเราเลยหรือไง ชายวัยกลางคนในชุดสีเหลืองได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เมตตางั้นหรือ หลินเทียนได้พูดต่อว่า มันคืออะไรหรอ ก่อนหน้านี้ก็เอาแต่พูดว่าจะแลกชีวิตของตัวเองกับเด็กสาวตัวน้อย แต่พวกเจ้าในตอนนี้กลับอยากให้ข้ามีความเมตตา นี่มันเป็นเรื่องตลกที่สุดที่ข้าเคยได้ยินมาเลยก็ว่าได้ ท่าน ท่าทางของพวกเขาได้เปลี่ยนไปเป็นน่าเกลียด พร้อมทั้งใบหน้าที่ซีดลงในทันที งั้นหากว่าเจ้าจะฆ่าพวกเราทั้งหมด เจ้าก็ต้องได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเหมือนกันนั่นแหละ หนึ่งในนั้นได้ร้องคำรามออกมา หลังจากที่ชายคนหนึ่งได้กระโดดถอยออกไป เขาก็ได้พุ่งออกไปทางเด็กสาวตัวน้อย ที่หลบอยู่ด้านหลังโขดหินในทันที ท่าทางของหลินเทียนนั้นเย็นชาเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะสำแดงทักษะก้าวย่างแห่งสวรรค์ออกมา พร้อมทั้งพุ่งออกไป ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของเด็กสาว ผางวาดกระบี่ขึ้นสู่หยวนออกไปข้างหน้าโดยทันที ฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกไปทั่วพื้นที่ ก่อนที่ศีรษะชายวัยกลางคนคนนั้นจะปลิวออกไปไกล หลังจากที่ฆ่าชายคนนั้นแล้ว หลินเทียนก็ได้หันหน้ากลับมาหาเด็กสาว และเห็นเพียงแค่ว่านางย่อตัวลงด้วยร่างกายที่สั่นเครือด้วยความหวาดกลัวที่ปรากฏเต็มใบหน้า จีเอ๋อไม่ต้องกลัวไปหรอก พวกมันเหล่านี้ไม่มีคนดี ดังนั้นจะต้องถูกลงโทษ หลินเทียนได้พูดกล่าวปลอบนางออกมา น่าเสียดายที่นางยังคงแสดงท่าทีหวาดกลัวออกมาเช่นเคย แถมยังไม่มีสภาพที่ดีกว่าเดิมด้วย หลินเทียนได้แต่ถอนหายใจออกมา เพราะเขาเองก็รู้ดีว่าสำหรับเด็กที่อายุ 11 ปีแล้ว ภาพเหล่านี้มันโหดเหี้ยมเกินไป เขาได้หันหน้ากลับไปด้วยท่าทางที่เย็นชายิ่งกว่าเก่า ทำความผิดก็ต้องถูกทำโทษ เขาได้พูดออกมา ตัวของเขาได้ก้าวออกไปทีละก้าว ขณะที่กระบี่ในมือยังคงปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่ากลัวออกมา ชายวัยกลางคนในชุดสีเหลือง ได้แต่ก้าวถอยออกไปอย่างยากลำบาก ความน่าเกรงขามที่หลินเทียนปลดปล่อยออกมานั้น ในตอนนี้ทำให้เขาถึงกับสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว มากกว่าตอนที่เขาได้เผชิญหน้ากับมังกรเพลิงสองหัวก่อนหน้านี้ซะอีก อย่าเข้ามานะ ชายอีกคนได้แต่ตะโกนออกมา พร้อมทั้งชี้ไม้ไปทางหลินเทียน ด้วยฝ่ามือที่สั่นละลิก หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าที่ไร้ความรู้สึกออกมา ก่อนที่เขาจะก้าวเดินต่อไป ในเมื่อเจ้าไม่ขยับ ข้าก็จะเข้าไปหาเอง เขาได้พูดออกมา หลังจากนั้นกระบี่ในมือของเขาก็ได้กวัดแกว่งออกไปตรงหน้า ท่อนไม้ในมือของชายคนนั้นพลันขาดสะบั้นออกเป็นสองส่วน ก่อนที่จะหลุดลอยออกไปไกล ท่าทางของหลินเทียนในตอนนี้ยังคงราบเรียบ ขณะที่เขาเหวี่ยงขาเตะออกไปยังหน้าอกของชายคนนั้น ก็ทำให้เขากระอักเลือดออกมากลางอากาศ ก่อนที่เขาจะลอยออกไป ตกอยู่นอกเขตของผงไล่สัตว์ร้าย วานอนนรกนับ10ตัวได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมา พร้อมกับพุ่งเข้าใส่ชายคนนั้นด้วยดวงตาที่แดงก่ำ เสียงร้องโหยหวนได้ถูกส่งออกมา ก่อนที่เขาจะกลายเป็นอาหารของสัตว์ร้ายเหล่านี้ เหมือนกับชายชราคนก่อนหน้านี้ สายตาของหลินเทียนยังคงสงบ ก่อนที่เขาจะหันมองไปยังชายวัยกลางคนในชุดสีเหลือง ชายคนนั้นได้แต่ก้าวถอยออกไปด้วยท่าทางที่ซีดเผือดราวกับกระดาษ เขาได้พูดออกมาว่า ปีศาจ เจ้ามันปีศาจ ใช่ ข้าเป็นปีศาจที่จะมากวาดล้างพวกระยำอย่างพวกเจ้า หลินเทียนได้ตอบกลับไป กระบี่ที่อยู่ในมือของเขาได้สั่นสะท้าน ก่อนที่มันจะสำแดงทักษะเพียงกระบี่แห่งการทำลายล้างออกไปทุกสารทิศ ฟุบฟุบฟุบคลื่นกระบี่มากมายได้ทะลวงผ่านร่างของชายวัยกลางคนโดยทันที หลังจากที่มองไปยังร่างไร้วิญญาณที่กองอยู่บนพื้นแล้ว เขาก็ได้หันหน้ากลับมามองไปยังผงไล่สัตว์ร้าย ตอนนี้ก็เหลือแค่พวกมันแล้ว เขาได้พูดกับตัวเอง ตอนนี้ระดับพลังของเขาอยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 7 ซึ่งแม้ว่าวานอนนรกจะแข็งแกร่ง แต่เขาก็ไม่ได้กลัวพวกมันแม้แต่น้อย เพียงรู้สึกกดดันก็เท่านั้น ที่นี่มีวานอนนรกอยู่กว่า10ตัว ดังนั้นมันจึงเป็นอะไรที่ยากมากๆ ที่เขาจะจัดการกับพวกมัน เขาได้ก้าวเท้าเดินออกไป ก่อนที่เขาจะเดินออกไปนอกเขตผงไล่สัตว์ร้ายนี้กว่าที่ฤทธิ์ของผงนี้จะหมดลง ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว ดังนั้นภายในเวลา 30 นาทีนี้ เขาจะต้องเก็บกวาดพวกมันให้หมด ไม่อย่างนั้นมันจะต้องเป็นปัญหาอย่างมาก การก้าวเดินของเขายังคงราบเรียบ ขณะที่กระบี่ในมือของเขาสั่นไหวไปมา พร้อมกับคลื่นกระบี่ที่รุนแรงได้พุ่งออกไปโดยรอบ ณ ตอนนี้เสียงแปลกประหลาดได้ถูกส่งออกมา หลินเทียนได้หยุดการก้าวเท้าลงของเขาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เขาจะมองออกไปตามแหล่งเสียงที่มา แล้วก็พบว่าตรงหน้าผาข้างหน้าของเขา มีดอกไม้ดอกหนึ่งกำลังผุดขึ้นมาเหนือกองกระดูก ซึ่งมันมีขนาดประมาณ 5 เซนติเมตร แถมยังถูกปกคลุมไปด้วยสีดำเหมือนกับน้ำหมึก แต่ที่กีบของมันกลับมีสีแดงฉานเหมือนกับเลือดของสัตว์ร้าย ดอกไม้ผีอย่างนั้นหรือ หลินเทียนได้แต่ชะงักไป เขาได้ก้าวเท้าออกไป ก่อนที่เขาจะเดินกลับไปที่กำแพงหินนั้น จีเอ๋อมานี่เร็ว เขาได้พูดออกมา ดอกไม้ผีนั้นมีความเป็นพิษที่รุนแรงถึงตาย แถมตอนนี้เด็กสาวก็อยู่ใกล้กับมันมากๆด้วย ดังนั้นเขาจึงได้กังวลเป็นอย่างมากว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับนาง เด็กสาวคนนี้ยังคงหวาดกลัวอยู่กับภาพก่อนหน้านี้ แต่หลังจากที่ได้ยินเสียงเรียกของหลินเทียนแล้ว นางก็ได้ก้าวเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ ก่อนที่จะจับชายเสื้อของเขาเอาไว้ อย่างนั้นแหละ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม เขาได้หยิบเอาถุงย่ามออกมา ก่อนที่เขาจะขุดเอาดอกไม้ผีขึ้นมา พร้อมทั้งใส่ลงไปในถุงย่าม และปิดปากถุงนั้นทันที หลังจากที่เขาได้ปาดเหงื่อออกไปแล้ว เขาก็ได้เก็บถุงนั้นกลับไปอย่างระมัดระวัง ดอกไม้ผีนี้มีพิษที่รุนแรง ถึงขั้นสามารถทำให้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 8 ตายไม่เหลือซาก ดังนั้นแม้ว่าการเก็บเกี่ยวมันจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ แต่มันก็ทำให้หลินเทียนรู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก เขาได้ปัดฝุ่นก่อนที่เขาจะลุกขึ้น แล้วเดินจูงมือของเด็กสาวตัวน้อยออกมา เอาล่ะ จีเอ๋อ อยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ชายจะไปจัดการอะไรบางอย่าง แล้วพวกเราค่อยออกไปจากที่นี่พร้อมกัน หลินเทียนได้พูดออกไปด้วยเสียงกระซิบ เด็กสาวได้พยักหน้าตอบด้วยท่าทางที่กลัวเล็กน้อย หลินเทียนได้ยิ้มออกมาเบาๆ ก่อนที่จะเดินออกไปหาฝูงวานอนนรก ตุบ ตอนนี้เอง หุบเขาทั้งลูกก็ถึงกับสั่นสะเทือนไม่หยุดหย่อน พริบตานี้เองที่วานอนนรกได้ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา ก่อนที่มันจะระเบิดออก และกลายเป็นเพียงกองเลือด หลินเทียนได้มองออกไปตรงหน้า ด้วยนัยน์ตาที่หดเล็กลงอย่างมาก ห่างออกไปนั้นมีสัตว์ร้ายร่างกายใหญ่ยักษ์ ร่างกายของมันสีดำทมิฬและมีสี่ขา พร้อมกับหางที่แหลมคม สัตว์ร้ายระดับที่ 4 แมงป่องสันเขา หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไป เป็นสัตว์ร้ายระดับที่ 4 ที่มีระดับพลังเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญเขตแดนชีพจรเทวะ และที่มันมาที่นี่เป็นเพราะการดึงดูดของดอกไม้ผีอย่างนั้นหรือ หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าที่โกรธจัดออกมา พร้อมทั้งพูดออกมาว่า รู้อยู่แล้วล่ะ วันนี้จะต้องไม่ใช่เรื่องง่ายๆ วานอนนรกได้ร้องคำรามออกมา ขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับแมงป่องสันเขาพวกนี้ มันดูอ่อนแอเป็นอย่างมาก ทว่าก็ไม่ได้หันหลังหนีไปแต่อย่างใด แต่กลับพุ่งเข้าใส่ร่างกายของแมงป่องสันเขา เหมือนกับว่าต้องการจะล้างแค้นให้กับเพื่อนของพวกมัน หลินเทียนได้ก้าวถอยออกไป ก่อนที่เขาจะหยุดอยู่ข้างๆเด็กสาวตัวน้อยพลางคิดอย่างรวดเร็ว ผงไล่สัตว์ร้ายมีผลต่อสัตว์ร้ายระดับที่ 4 แต่แมงป่องสันเขาตัวนี้เป็นข้อยกเว้น แม้ว่าวานอนนรกได้ตายไปหมดแล้ว แต่เมื่อถึงตอนนั้น เขาคงจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันอย่างแน่นอน บุกเข้าไปปะทะซึ่งหน้างั้นหรือ หลินเทียนได้แต่จ้องมองออกไปข้างหน้า ก่อนที่เขาจะรีบส่ายหัวของตัวเอง หากว่ามีแค่เขาคนเดียว มันก็คงจะพอสำแดงทักษะก้าวย่างแห่งสวรรค์ และสามารถหนีออกไปได้ แต่การอุ้มเด็กสาวตัวน้อยเอาไว้ จึงทำให้ความเร็วของเขาลดลงอย่างมาก และคงไม่สามารถหนีพ้นออกไปได้อย่างแน่นอน เขาได้หันกลับไปมองที่หน้าผาด้านหลัง กำแพงหินตรงหน้าของเขาเองมีความสูงหลายฟุต ดังนั้นมันถึงได้ขวางเส้นทางของเขาเอาไว้ทั้งหมด แถมสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ หน้าผานี้มันดูสูงมาก ดังนั้นคงจะปีนกลับขึ้นมาได้อย่างยากลำบาก งั้นคงต้องมาพนันกันหน่อยแล้ว เขาได้กระซิบออกมา เขาได้ฉีกแขนเสื้อของตัวเองออก พร้อมทั้งกวักมือเรียกเด็กน้อยพลางพูดออกมาว่า จีเอ๋อ ขี่หลังพี่ชายเร็วเข้า เด็กสาวได้นาบร่างกายลงกับแผ่นหลังของหลินเทียน ก่อนจะโอบคอของเขาเอาไว้ หลินเทียนได้พยักหน้าให้ พร้อมกับมัดร่างของนางเอาไว้กับตัวของเขาอย่างแน่นหนา ได้แล้ว หลังจากที่เขาทิ้งระยะห่างออกไปประมาณ 25 เมตร เขาก็ได้หยุดฝีเท้าลง ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า จีเอ๋อ หลับตาลงซะ หากว่าพี่ชายไม่บอกให้ลืมตา ก็อย่าได้ลืมตาเด็ดขาด เด็กสาวได้แต่สั่นสะท้าน ก่อนที่จะรีบหลับตาลงอย่างเชื่อฟัง พร้อมทั้งกอดคอของเขาเอาไว้อย่างแน่นกว่าเก่า เมื่อมองไปยังหน้าผาตรงหน้าของเขาแล้ว หลินเทียนก็ได้แต่สูดหายใจเข้าลึก ชั่ววินาทีต่อมานี้เอง แววตาของเขาก็ได้เป็นประกายสีเงินวูบผ่าน ก่อนที่เขาจะพุ่งออกไปเหมือนกับลูกศร และไปถึงที่หน้ากำแพงสูงในพริบตา ก่อนที่เขาจะก้าวเหยียบกำแพงแล้ววิ่งไต่ระดับขึ้นไป ร่างกายของเขาได้ฉายแสงสีเงินออกมา ขณะที่พลังภายในหลั่งทะลักออกมาไม่หยุด และในตอนนี้เอง เขาได้สำแดงทักษะก้าวย่างแห่งสวรรค์ออกมาจนถึงขีดสุด เศษฝุ่นและเศษหินได้ร่วงหล่นลงมามากมายในทุกๆครั้งที่เขาวิ่งไต่ระดับขึ้นไป และหลังจากที่เขาวิ่งไต่ระดับขึ้นไปถึง 35 เมตรนั้น เขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถก้าวต่อไปได้อีกแล้ว กระบี่วายุสถาน เขาได้ตั้งท่าก่อนที่จะส่งทักษะกระบี่ออกไปด้วยมือข้างขวาของเขา บุ่ม คลื่นกระบี่ได้ส่งแรงผลักนี้ทำให้ตัวของเขาและเด็กสาวลอยขึ้นไปถึงยอดกำแพงได้ เมื่อมองลงไปที่หน้าผาด้านล่างแล้ว เขาก็อดที่จะแสดงสีหน้าโล่งใจออกมาไม่ได้ เมื่อเขาแหงนหน้ามองออกไปอีกทาง ก็พบกับผืนป่าอันกว้างใหญ่ ไปกันเถอะ การไต่หน้าผาในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆ และอีกฟากฝั่งหนึ่งของกำแพงนั้น มันก็แตกต่างกันเป็นอย่างมาก มีต้นไม้ใหญ่มากมาย สามารถปีนป่ายลงไปได้ เขาไม่ลังเลเลย ที่จะกระโดดลงไปยังที่แห่งนั้นในทันที หลังจากที่ผ่านไป 15 ลมหายใจแล้ว เขาก็ได้ตกลงไปยังอีกฝั่งหนึ่งของกำแพงหิน ณ ตอนนี้เสียงดังกึกก้องที่ทำให้มิติถึงกับสั่นไหวก็ได้ดังขึ้นมา และท่าทางของหลินเทียนในตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นน่าเกลียดอย่างมาก เพราะว่าแมงป่องสันเขาตัวนั้นได้ไต่กำแพงสูงขึ้นมาเช่นเดียวกัน แถมตอนนี้ดวงตาสีแดงก่ำของมันยังจับจ้องมาที่ร่างกายของเขาอีกด้วย